วิถีชีวิตแบบบ้านๆ พี่น้อง หลี่ดักปลาพี่น้อง หลี่ดักปลา เวลาฝนตกแฮงๆ ปลาก็ลงมานี่นะครับ ครับพี่น้อง พุ้น พุ้น เห็นบ่ เต้นนี่เลยพุ้น ในน้ำมีปลา ในนามีข้าวพี่น้อง ทุ่งนาข้าว หน่อไม้ก็มีกินอีกพี่น้อง ชีวิตบ้านๆ อยู่กับไฮ่กับนา อยู่กับธรรมชาติ หน่อไม้ก็มีกิน ปลาก็มีกินพี่น้อง เสียงน้ำไหลจอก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  มีความสุขดีพี่น้อง มีความสุขดี นำชมแค่นี้ครับ สวัสดีครับ